ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ถักนะคะ ก็จะมีไหมคอตตอนนะคะ สีขาว เข็มโครเชต์เบอร์ ห้าทับศูนย์ ก้ามปู กรรไกรนะคะ แล้วก็หัวใจถักโครเชต์นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดู clip วิธีทำได้นะคะ ตรงนี้นะคะโดยเราจะเริ่มถักนะคะ ไล่สีไปนะคะ จากสีแดงส้มเหลืองเขียวชมพูนะคะ ไปจนจบ อันนี้คือเป็นของอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้ไหมพรมสีขาว เอ่อ ไหมคอตตอนสีขาวนะคะ ในการถัก ทำห่วงขึ้นมานะคะ ใส่ก้ามปูลงไปถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ หลังจากนั้นก็ถักสีแดงนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่วงรวบ รวบห่วงมาด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะ เกี่ยวเส้นเดียว ถัก X นะคะ หนึ่ง อันนี้สองนะคะ แล้วก็สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ แล้วก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถักซ้ำจนหมดหัวใจนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักมาจนถึง หัวใจดวงสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ แล้วก็ ใส่ก้ามปูลงไปนะคะ แล้วก็จบชิ้นงานค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการ เก็บไหมนะคะ อันนี้ก็ จะเป็น สายคล้องแมสห้อยคอที่เราถักได้กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ